บรรยากาศนึกว่าเดินเที่ยวอยู่ต่างประเทศที่ไหนได้อยู่ใกล้แค่พญาไทเอง และนี่คืองาน 101 ปีพระราชวังพญาไท The Glory of Siam ที่เขาเปิดให้เราได้เข้าชมความงดงามของพระราชวังเก่าแก่สมัยรัชกาลที่ 5 ในบรรยากาศยามค่ำคืนแบบ Night of the Museum เลย ในงานจะแบ่งเป็นโซนๆ ให้เราได้เดินชมความงดงามพร้อมได้รู้ประวัติความเป็นมาของพระราชวัง ด้านในเขาจะตกแต่งประดับไฟสวยงามแบบนี้เลย เดินออกมาโซนด้านนอกตรงลานน้ำพุอารมณ์เหมือนอยู่ในงานราตรีและความอลังการของ projector mapping ที่ฉายภาพไปบนตัวอาคาร ให้สีสันที่สวยงามถ่ายรูปกันได้รัวๆเลยตรงเนี้ย เดินต่อมาอีกนิดเราจะพบกับลานดอกไม้แห่งแสง ราวกับว่าเราเดินอยู่ในทุ่งดอกไม้สวยงามมากๆเลย ใครเดินเหนื่อยๆก็แวะมาที่โซนของกินเติมพลังกันได้ ในงานเขามี free zone ให้เดินถ่ายรูปชมความงามกันได้ด้วยนะ ใครสนใจก็แวะมาได้ที่พระราชวังพญาไทงานจัดตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 16 มีนานี้ ตั้งแต่ 6 โมงเย็นถึง 3 ทุ่มครึ่งแล้วแวะมากันนะ